สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับฟาง Eff2hand อีกแล้วนะคะ วันนี้ฟางมีทริคเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เรื่องการเปิดโหมด Active Amps sim ในตระกูล Boss me80 me25 และ 70 นะคะ เนี่ย Boss me80 25 แล้วก็ 70 มีให้อยู่แล้ว แต่ความว่ามันมีมาให้มันก็ยังเสียงบี้อยู่นะคะ ฟังว่าถ้าเราลองทำวิธีนี้กันดูฟังว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะออกมาดีเลยค่ะ โดยมีอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ โดยมีอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ เพื่อนๆก็คือหัวแจ็ค หัวแจ็คอันนี้ก็คือจะมี mono แล้วก็สเตอร์ใช้ได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่งงว่าอันไหนเป็น mono อันไหนเป็นสเตอร์ให้สังเกตนะคะ ถ้าขีดเดียวแบบนี้จะเป็นหัวแจ็ค mono ถ้าเป็น2ขีดแบบนี้ก็คือหัวแจ็คสเตอร์นะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นี่แหละที่ฟางบอกว่าจะทำให้โหมด Active Amps sim ใน Boss me25 70 และ 80 มีเสียงที่ดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปลองทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ วิธีการเปิดโหมด Active Amps sim นะคะ ง่ายมากเลยทุกคนก็คือการนี่คือเลยค่ะ รูแจ็คแบบนี้เสียบที่ช่อง phone นี่ช่อง phone ก็คือช่องหูฟังแบบนี้นะคะ ช่อง phone นี้ฟังจะบอกว่ามีทั้ง Boss me25 70 และ 80 นะคะ ช่องนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้ก็ทำได้นะ me70 ก็ทำได้นะคะ me25 ก็ทำได้ด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับโหมด Active Amps sim ที่ฟังลองให้ดูเมื่อกี้ มันไม่ยากมากเลย แค่มีอุปกรณ์หัวแจ็คที่ฟางบอก เพื่อนๆที่เป็นเจ้าของ Boss me25 me70 และ 80 ลองไปทำตามดูกันนะคะ เล็กๆน้อยๆแบบนี้ เป็นเทคนิคที่ไม่ต้องลงทุนเยอะมากนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมไปลองทำดูนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Eff2hand เยอะๆนะคะ Subscribe ให้ฟังด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ